ไฮไฮสวัสดีทักทายด้วยจ้า สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์นะคะ รายงานพิเศษจากนอร์เวย์ รายงานจากแม่เอลล่านะคะทุกคน <laughs> จะให้ดู มูเจ้าขาเบิงเบิงหิมะมันละลายหมดแล้วจ้า ติ้งตะริงติง นี่นะคะ ยังมีขาวๆให้เราเชยชมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปจับดูสิ หญ้าก็อันบ่ตายไหมจ้ะ หญ้ามันก็สลดสลดนี่แหละ ฝนตกเฉยเลย เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ น้ำแข็งมันก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ หิมะมันจะละลายแล้วเนี่ย ฝนมันตกนะคะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามองศา มันไม่หนาวมาก มันอุณหภูมิมันอุ่นด้วยจ้า หิมะก็เลยละลายหมดแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันหนาวใช่ไหมคะทุกคน มันจะกลายเป็นหิมะตก แต่อันนี้มันกลายเป็นฝนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดู น้ำแข็งละลายแล้วน้ำอยู่ตรงข้างล่างตรงนู้นทุกคน นู่น เดี๋ยวพาเดินไปนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่พาเดินไปเด้อ เห็นไหมคะ ค่อยๆเดินลงไป ละลายหมดแล้วจ้า ตรงนู้นยังเห็นขาวๆอยู่ค่ะ ละลายยังไม่หมดเท่าไหร่นะคะ น้ำแข็งละลายแล้วเด้อจ้ะ แล้วมันก็กลายเป็นน้ำนะคะทุกคน น้ำก็ไหลเชี่ยวมากเลย น้ำแข็งหิมะนี่แหละ มันละลาย นี่ข้างๆก็เป็นน้ำนะคะ ไหลลงมาจากข้างบน ถ้าหน้าฝนนี่น้ำนี่แดง น้ำนี่ไหลแรงเลยค่ะ เป็นลำธารเล็กๆเลยนะคะ ที่จริงมันเป็นน้ำหิมะละลายนะคะทุกคน บรรยากาศเขาก็ยังแบบว่า ขาวๆ ขุ่นๆ ขมุกขมัว <laughs> บ้านก็จะอยู่สูงกัน ถ้าเล่นๆตกลงมานี่โอ้โหเจ็บตัวนะคะ แอปเปิลนะคะ นั่นต้นแอปเปิลนะคะ มันไม่มีใครกินเลย บักแอปเปิลตก เละ เละลงมาทิ้งเฉยๆ ข้ามไปไม่ได้นะคะ เนี่ยมันสูงเกินไป เมื่อก่อนมันไม่สูงขนาดนี้นะคะ เขาเอาดินมาเทแล้วก็ รถแทรกเตอร์มาจกดินลงไปนะคะ มันก็จะไหลไปนู่นแหละ ลงไปข้างล่างเลยนะคะ